อ่าวันนี้นะครับ ขับรถมายางแตกนะครับ พี่เขานะครับมาช่วยนะครับ นี่นะครับ ยางแตกไม่ได้เรียกนะครับผม แต่พี่เขาอยากช่วยนะครับ <coughs> ทำให้แรงมาด้วย นี่นะครับ พี่อะไรนะครับผม
ช่างฟ้าครับ
ช่างฟ้านะครับโอ้เป็นช่างด้วยนะครับ
ครับช่างช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์
อ๋อช่างซ่อมมอไซค์นะครับผม อันนี้บ้านบ้านอะไรนะครับเนี่ย
บ้านหนองแดงครับ
บ้านอะไรนะ
บ้านหนองแดง
บ้านหนองแดงนะครับ นี่ครับ พี่เขามาช่วยนะครับ
ลุมลุมนี้หมดอ่ะเดี๋ยวเอาล้อไปเติมลมคนก็ได้ครับล้อเลย
หารูบ่เจอ
มีลุมหมดล่ะ
นี่อยู่ครับผม
รอ
มีอยู่ค่ะ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมไปเช็คให้
ติดฝุ่นไปไงโอ้
อ่านะครับ พี่เขาไปเช็คให้ด้วยนะครับ ยางอะไรไม่ได้ใช้นะครับ ยางเก่าด้วย เต็มที่นะครับ พอดียางมารั่วอยู่หน้าร้าน พอดีนะครับ อันนี้ขึ้นเกษตรสมบูรณ์หรือหนองบัวแดงครับผม
เกษตรสมบูรณ์ครับ
เกษตรสมบูรณ์นะครับผม ทางลัดจากห้วยยางดำไปหนองขาเนาะไปหนองขาออกทางไอ
อืมค่ะ อืม
ไม่ได้แล้ว เจอลมเติมที่เจ้ายางพอดีมันไหนเนาะครับเนาะ
แม่น
ยางอะไรมันโดนพ้นเนาะ
นี่นะครับ ช่างฟ้านะครับ ช่างฟ้าคิดค่าแรงเท่าไหร่
โอ้บอดหรอกครับ
นี่นะครับ ช่างฟ้าไม่ไม่มีค่าแรงนะครับผม
มาซอยครับมาซอยซื้อ
นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ซอยซื่อๆครับนี่แหละคนอีสานนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ